หน่อย
สวัสดีครับเพลงเอราวัณครับผม
เพลงวันนี้เราเจอใครเจอกับ
เพชรเด่นฤทธิ์ครับ
เคยชกไหมไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่
108ครับ
ว่าเช้ามาเป็นไงบ้าง
เกินจุดห้าครับ
เกินจุดห้าผ่านฉลุยแล้วตอนนี้นะเราซ้อมอยู่ที่ไหน
เอราวัณครับไม่ใช่มวย
ที่เดิมนะกี่วันซ้อมมา
ประมาณ2 อาทิตย์กว่าครับ
เราเป็นมวยประเภท
ฝีมือก็ได้เดินก็ได้
แล้วคู่ต่อสู้เห็นไหม
เตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
อ๋อเราสูงเท่าไหร่
167ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
53 19ครับ
ชกมารวมๆเท่าไหร่ตอนนี้มวย
เกือบ80
70-80 น่าจะมีนะสามไฟต์ล่าสุดที่ชนะใคร
ยังครับ
ยังนะวันนี้มันความมั่นใจมันต้องเกิดมาคิดว่า
ครับต้องเกิดนะครับ
ศึกษาเกมไม่เรียบร้อยนะร่างกายไม่มีปัญหาเอาละลูกหลานจากจังหวัด
ปัตตานีครับ
อ่ะฝากแฟนครับเชียร์หน่อยเด็กปัตตานี
ก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับจะทำให้เต็มที่ครับผม
โอเคข้อชูดินออกมา
ไม่ได้ครับ
วันนี้เจอกับเจ้าใครอ่ะเจอใคร
เจ้าเพลงครับ
เคยเจอเขาไหมไม่เคยวันนี้มีการ108มาพอดีเลยเราไปซ้อมอยู่ไหน
ลูกพ่อคมกันครับ
กี่วัน
3ที่ครับ
เราปั้มใครหลัก
คิวสางครับเบอร์1ครับ
ๆหลายคนเลยนะเราเป็นมวยประเภทอะไร
มวยต่อยครับ
ต่อยนะเด็กอย่างนี้เหรอเราสูงเท่าไหร่ความสูง
167 68
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
54 55
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
15
ชกมาถึงเท่าไหร่ได้60-70 ได้ไหม
53ครับ
53นะสามไฟต์หลังเป็นไงชนะกี่ไฟต์
แพ้ครับ
แพ้รวดเลยมาเจอก็เจ้าเพลงก็แพ้รวดเหมือนกัน <laughs> เห็นไหมเจ้าเพลงเขาเป็นสไตล์ยังไง เขา
ตายครับสูงยาว
ยาวนะเขาน่าจะสูงกว่าเรานะ
ครับ
เราเป็นคนจากจังหวัด
บุรีรัมย์
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ครับบุรีรัมย์ช่วยมาเชียร์ผมกำลังใจให้ครับ
โอเคขอโชคดีน้องชาย